โบกี้ไลอ้อน ฉีกพลาสติกป้องกันโรคกลางผับ เสี่ยงทำร้านโดนสั่งปิด กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีสำหรับกรณีของนักร้องสาวโบกี้ไลอ้อน เจ้าของเพลงคิดถึงแต่หลังมีคลิปขณะเจ้าตัวกำลังขึ้นร้องเพลงในผับแห่งหนึ่ง แต่จู่ๆนักร้องสาวดันฉีกพลาสติกกันคนดูที่ทางร้านใช้ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามนโยบายรัฐออกซะงั้น โดยคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงในโซเชียลหลายช่องทาง ทั้งต้นทางของแอป TikTok Twitter และอื่นๆ งานนี้ทำเอาเหล่าโซเชียลพากันจวกยับว่าโบกี้ไลอ้อนทำพฤติกรรมดังกล่าวทำไม ไม่น่ารักเลย ทำแบบนี้อาจจะทำให้ทางร้านมีความผิดและเสี่ยงถูกสั่งปิดได้ อย่างไรก็ตามมีอีกด้านเข้ามาโต้ว่าคนที่ถ่ายคลิปนี้มาลงนั้นเป็นคนผิด ทั้งๆที่ผับไม่ให้ถ่ายคลิป และดูจากคลิปแล้วโบกี้เหมือนทำตามสิ่งที่คนข้างหลังให้ฉีกต่างหาก เพราะเขาอาจจะกลัวว่าแฟนคลับมองเห็นไม่ชัด จนโดนชาวเน็ตอีกด้านโต้กลับว่าคนถ่ายคลิปมาลงนั้นไม่ผิดเลย เขาแค่ถ่ายให้คนอื่นได้เห็นถึงพฤติกรรมเหล่านี้เท่านั้น อีกทั้งยังมองว่าแม้จะมีคนอื่นสั่งให้ฉีก แต่โบกี้ก็ไม่ควรฉีก เพราะมันผิดนโยบายที่รัฐตั้งไว้ พลาสติกจะกันโรคได้หรือไม่ ก็ไม่ควรไปฉีกมัน ล่าสุดทางด้านนักร้องคนดังโบกี้ไลอ้อน ได้แสดงตัวว่าเป็นบุคคลในคลิป พร้อมทั้งระบุข้อความไว้ว่า โบอยากขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอน้อมรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ ขอโทษผู้ชม พี่ๆนักดนตรี และศิลปินทุกค่าย รวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้อง ที่อาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนจากการกระทำของโบ โบจะแก้ไขและระวังตัว รวมถึงจะเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ต่อไปในอนาคต ขอโทษอีกครั้ง และขอขอบคุณทุกท่านที่เตือนโบเข้ามาในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนคลับเข้ามาส่งให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ